คือตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่นะคะที่ว่าอาบน้ำในห้องน้ำแล้วปรากฏว่าติดเชื้อแล้วก็มีแผลที่ปอด แล้วก็ทางอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยต้องให้เราระมัดระวังนะคะ เราเรียกเชื้อโรคตัวนี้แล้วก็อาการที่เป็นว่าวัณโรคเทียมนะคะ แต่อยากจะบอกว่าประชาชนไม่ต้องตกใจเกินเหตุนะคะ เพราะว่าวัณโรคเทียมเนี่ยมันเป็นเชื้อแบคทีเรียทั่วๆไปนะคะที่ ไม่ได้ล่องลอยในอากาศนะมันปนเปื้อนถามว่ามาจากน้ำได้ไหมก็มาจากน้ำก็ได้ เพราะว่าแบคทีเรียตัวนี้เจอทั้งดินทั้งน้ำบังเอิญมันชื่อเหมือนวัณโรคเทียม เพราะว่าพอเราสัมผัสกับมันนะคะ เราก็จะติดเชื้อและเชื้อตัวนี้ก็ไปเกาะอยู่ที่ปอด แต่จริงๆเชื้อตัวนี้เกาะที่ผิวหนังก็ได้ด้วยนะคะ ก็มันจะมีลักษณะอาการคล้ายๆกับวัณโรคขึ้นมา คือเป็นแผลที่ปอดนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่าวัณโรคเทียม แล้วก็อาจจะมีอาการคล้ายวัณโรคคือไอเรื้อรัง เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่าวัณโรคเทียมในภาษาไทยนะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเชื้อตัวนี้เป็นแบคทีเรียตระกูลเดียวกับวัณโรคนะคะ เหมือนพี่น้องเรานามสกุลเดียวกัน เชื้อวัณโรคจริงๆอ่ะน่ากลัวคือ tuberculosis ตัวนี้มันมีพี่น้องหลายคนสรุปง่ายๆว่าประชาชนก็อย่าตกใจ แต่ว่าให้รักษาสุขอนามัย อันนี้เป็นหลักทั่วๆไป มันก็เหมือนแบคทีเรียที่ทำให้เกิดแผลผุพอง หรือแบคทีเรียที่เกิดที่ปอดในโรคอื่นๆนะคะ ปอดบวม ดังนั้นก็คือว่าทุกครั้งเราก็จะต้องรักษาแบบความสะอาดอะก็ประมาณนี้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ